ประวัติคณะรักกางเขนแห่งจันทบุรี จิตตารมณ์ของชีวิตหมู่คณะ ภคินีรักกางเขนแห่งจันทบุรี ได้รับเรียกให้ดำเนินชีวิต ตามจิตตารมณ์ของพระสังฆราชปีแอร์ ลัมแบร์ เดอลามอต ผ่านทางการอบรมเบื้องต้น และการอบรมต่อเนื่องในหมู่คณะ เป็นการอบรมเพื่อพัฒนาตนในทุกด้าน ได้แก่ การอบรมด้านความเป็นมนุษย์ การอบรมด้านชีวิตภายใน การอบรมด้านกระแสเรียก และการอบรมด้านการแพร่ธรรมและอภิบาล เพื่อจะได้พัฒนาตนเป็นสมาชิกของคณะรักกางเขนอย่างสมบูรณ์ ดังความตอนหนึ่งในธรรมนูญของคณะรักกางเขนว่า
การอบรมทุกระดับและขั้นตอนในคณะ เป็นการช่วยให้สมาชิกตอบรับกระแสเรียกของพระ ก่อนอื่นหมดงานอบรมเป็นงานของพระจิตเจ้า คำเชื้อเชิญของพระคริสตเจ้าแม้จะทรงพลัง แต่ก็เปี่ยมด้วยความอ่อนโยน และพระองค์ทรงปล่อยให้การตอบสนองเป็นไปอย่างอิสระ
ดังนี้ ภคินีรักกางเขน จึงตัดสินใจเลือกหนทางแห่งกางเขนด้วยความมั่นใจ เพื่อแสดงความรักในทางปฏิบัติต่อกางเขนของพระคริสตเจ้า เชื่อฟังเสียงเรียกพระจิตของพระเจ้า ผู้ทรงจุดไฟในดวงใจของสมาชิกทุกวัน เพื่อจะตอบสนองต่อเสียงเรียกร้องเฉพาะของพระเจ้า ในการดำเนินชีวิตเป็นนักบวช โดยสมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในการอบรมด้วยแบบอย่างที่ดี ในการปฏิบัติพันธกิจในชีวิตประจำวัน จากสถานการณ์จริงของสังคมโลก และพระศาสนจักร เพื่อจะเป็นสมาชิกคณะรักกางเขนด้วยความซื่อสัตย์ ในพระนามพระคริสตเจ้าผู้ถูกตรึงกางเขน